แนะนำตัว
ครับผมสามต่อสองชัยครับ
เคยชนะน็อกเข้ามาที่ไหนมหาสารคามหรือที่ไหน
มหาสารคาม
วันนั้นชกเดือนไหน
ครับ
เดือนไหนนานปีแล้ว
ประมาณ4-5 เดือน
4-5 เดือนนะวันนั้นไม่ได้ชั่งดิวันนี้105มาเช้ามาไง105.3ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
71ครับ
ซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ลำปางครับ
ที่ค่าย
สองชัย
สวุนชัยกี่วันเข้ามา
ก็มา3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยยังไง
ครบเครื่อง
คู่ต่อสู้เห็นก็ไม่ยังไงเก่งรบ
ครบเครื่องเหมือนกัน
แต่เราน่าจะได้เปรียบความยงความยาวมั้งนี่ยาวกว่าไหมสูงเท่าไหร่
166
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่
50 17
ผลงานล่าสุดเป็นไง
แพ้
ที่ไหน
ที่นี่นะครับ
แพ้ใครวันนั้น
แพ้การงาน
ร้อยเท่าไหร่
105
105นี่โอเคนะต้องคุมไหม
ไม่ครับ
สบายสบายแล้วก่อนนั้นใน2ไฟเป็นไง
แพ้หมดเลย
แพ้หมดเลยนี่แพ้มากี่ไฟติดเนี่ย
แพ้
3 ไฟติดเลยนะวันนี้ก็ เก่งรบเอาคืนนะวันนี้เกิดไม่คิดว่าวันนี้ จะเกิดไหมวันนี้เก่งรบรออยู่นะ
ไม่
ไม่นะลูกหลานจากจังหวัด
ลำปางครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เปิดหัว
ชาวลำปางอำเภอเถินฝากเชียร์ด้วยนะครับคู่แรกครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายช่วงนี้ครับ
สวัสดีครับผมเก่งรบปอหนึ่งเดียวครับ
วันนี้เจอกับใครเอ่ย
สามต่อครับ
เคยเจอไหม
เคย
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
เคยแพ้น็อกเขามา
แพ้นกเลยเหรอที่ไหนนานยัง
สารคามประมาณปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ววันนี้ก็ต้องทบต้นทบดอกเลยเขามีอะไรน่ากลัวมั้งไงสามตอนเนี่ย
ครับ เขาก็มีตีนซ้ายครับ
ตีนซ้ายของเราประเภทยังไง
ก็ซ้ายเหมือนกันครับ
ซ้ายชนซ้ายนะเราสูงเราเตี้ยกว่าเขานี่
สายชนช้า
ใช่ครับ
น่าจะไม่เยอะมั้ง
ครับ
เก็บมาแก้ไขเรียบร้อยอยู่ในใจเป็นปีนะวันนี้นะ
แก้ไขเรียบร้อย ครับ
วันนี้ต้องเอาคืนนะ
ครับ
เราเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
เกินปอนด์.5ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วซ้อมอยู่ที่จังหวัด
ผ่านแล้วครับ ปอหนึ่งเดียวครับ กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะ
ครับ
สูงเท่าไหร่เรา
163ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
51ครับ
รอบนี้ต้องคุมไม่ได้105เนี่ย
คุมครับ
เวทที่ดีไม่105นี่เรียกว่ามันเล็กไปหรือพอดี
พอดีครับ
พอดีนี่ที่แพ้นกวันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นไม่ได้ชั่งครับ
อ๋อปล่อยต่อย
อ๋อมันนอคือ
ปล่อยต่อยครับ
เสียเปรียบอะไรอย่างนั้น
ครับ
นะเอาล่าสุดชกไว้ที่เป็นไงวันนั้น
กาฬสินธุ์ครับ ชนะน็อกครับ
ช่างไหม
ไม่ได้ชั่งครับ
แล้วเราเข้าเมืองกรุงกี่ไฟแล้วเนี่ย
ประมาณ10 กว่าไฟแล้วครับ
10 กว่าไฟเวทีนี่มาหลายหลายครั้งแล้วมั้ง
มาครั้งหนึ่งครับ
มาครั้งเดียวเหรอ
ครับ
โอ้โหเหลือเชื่อมาครั้งเดียวไม่ตื่นสนามแล้ววันนี้นะ
ไม่ครับ
เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะ
ครับ
ไฟแสงสีอลังการวันนี้
ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากพี่น้องเชียร์แฟนคลับหน่อย
ฝากชาวกาฬสินธุ์เชียร์ผมด้วยนะครับวันนี้แก้แค้นแน่นอนครับชนะแน่นอนครับ
ผู้เปิดหัว JKN18 นะโอเคขอให้โชคดีน้องชาย
ครับ
ครับผมขอโชคดีนะ
พร้อม